ขรภูมิ เทศบาลตำบลศรีขอรภูมิ และโรงเรียนศรีขอรภูมิพิสัย ขอน้อมนำต้อนรับทุกท่าน สู่การแสดงอันวิจิตรตระการตา จากอารยธรรมสู่ศรัทธา ร่วมสืบสานตำนานพันปี ปราสาทศรีขอรภูมิ ในชุด มหาศิวะนาฏราช คีตศาสตร์ศรีขอรภูมิ แก่สายตาทุกท่านได้ณบัดนี้
We warmly welcome everyone to this grateful performance, From Civilization to Faith. Let us honor and carry on the thousand years legend of Prasat Sikhorapum through the show entitled มหาศิวนาฏราช คีตศาสตร์ศรีขอรภูมิ Please enjoy the performance.
ปฐมบทแห่งการก่อกำเนิดจักรวาล คือ วงล้อแห่งการสร้าง การดำรง และการดับสูญ แก่นแท้แห่งธรรมชาติและเวลา สัมผัสถึงเสียงแรกแห่งความยิ่งใหญ่สถิตอยู่ในทุกสรรพสิ่ง
The story began with the creation of universe. Lord Shiva, the supreme god in Hinduism, performed the dance of Nataraja. It was a dance of perfect balance, representing creation,
ตอนนี้ยังไม่มีขบวน
preservation,
เหรอ
and
ยังไม่มีขบวน
เหรอ
destruction.
เขาจะใช้มันตทีเดียว
Surrounding him were all the deities,
ก็เห็นก็เห็น ก็เห็นเขาบอกว่าเขาจะเดินมา
Goddess Uma, Lord Vishnu,
เอาองค์แรกอยู่บนเวที
Lord Brahma, and Lord Ganesha,
แล้วเขามาบอกว่า
who play music in rhythm with his divine dance.
ก็เห็นเขาดูไปทางนู้นหมดเลย น้องไงกำลังจะมา
เมื่อเสียงสังกึกก้องในห้วงนภาแห่งศรัทธาระฆังแห่งสวรรค์สะท้อนกาลเวลา การร่ายรำอัน จึงบังเกิดขึ้นแห่งปฐมบทเทพทั้งห้า อันได้แก่ พระศิวะ พระอุมา พระวิษณุ พระพรหม และพระคเนศก่อเกิดการสร้าง รักษา และทำลายเพื่อความสมดุลแห่งจักรวาล
องอาจ พังอาจศิวราย เลอพิษ นาพ่อ จิตกรกรีดศักดิ์สิทธิ์ ยิ่ง ล้น เนื้อแท่นแผ่นองค์สถิต หงเหิน อยู่ เอ่ย มากมาย รายก่อนพ้น แผ่เพื่อ ของชน พระ พรหมพระคเนศเท้า อาองค์ นักแห่ พระนาร